สวัสดีค่ะ พบกับช่องสาวโบสายลุยนะคะ วันนี้สาวโบจะพาไปตามหารถน้องมุกนะคะ รถสาวมุกดั้มซิ่งนะคะ เห็นน้องขับรถผ่านหน้าบ้านนะคะ หน้าร้านโบชงน้ำอยู่นะคะ เห็นรถแมคโครหนึ่งแล้วก็รถดัมสองนะคะ เข้ามาขนดินในหมู่บ้านนะคะ ก็เลยจะไปตามหาน้องมุกนะคะ ว่าน้องวิ่งอยู่ไหนนะคะ ได้ข่าวมากับเด็กๆว่าอยู่ท้ายหมู่บ้านนะคะ เราก็จะตามไปดูนะคะว่าน้องวิ่งจริงหรือเปล่านะคะ ตอนนี้ก็ขับรถตามหาก่อนนะ เขาบอกว่าให้เลี้ยวฝั่งนี้นะคะ เราตามล่าหาสาวมุกค่ะ มันก็จะมีเสียงลมหน่อยนะคะ เพราะว่าขับมอไซค์ หาสาวมุกกันนะคะพี่น้อง คนดังบ้าน เด็กๆแถวบ้านนะคะ ชอบมากเลย ชอบสาวมุกกับสาวนุ่นนะคะ เราจะมาดูว่าน้องขนดินที่ไหนนะคะ เรายังไม่ได้เจอตัวจริงนะคะ เห็นรูปไหมคะ เห็นบ่คะ โทรศัพท์นี่กรอกตากรรมการซะเหลือเกินนะคะ เราเจอน้องมุกแล้วค่ะ นี่ค่ะ เด็กๆบ้านถนนชัยนี่ชื่นชอบหญิงแกร่งนะคะ
ถ้าอยากเจอมาดูที่ชลประทานเด้อ
ใครอยากเจอมาดูที่ชลประทานนะคะ มาเจอแล้วก็แวะไปซื้อน้ำสาวโบด้วยนะคะ ที่บ้านนะคะ ค่ะ เห็นปะ
สาวมุกใส่เสื้อแดงข้างหน้านั่นน่ะ
อยู่ข้างรถนั่นแหละเมื่อกี้
เห็นอยู่ ดูรูปนี้สิ <laughs> เรายังไม่ได้เจอตัวจริงนะคะ
เอารูปไปก่อน
เอารูปไปก่อนนะคะ อ่ะ แทนที่จะคล้องสิไปถ่ายเอง
อ๋อ หลานมันไปเนาะ มันอยากไปถ่าย
<laughs> รู้สึกวัยรุ่นบ้านถนนชัยนี่จะฮือฮามากเลยนะคะ แต่คนดังมาขนดินที่ในหมู่บ้านเรานะคะ นู่น รถแมคโครอยู่นู่น อยู่นู่นนะคะ น้องจอดรถอยู่ตรงนู้น
หนูเห็นแมคโครสองคัน
เนี่ยนะคะ รถอยู่ข้างในนะคะ รถน้องมุกอยู่ข้างในเนาะ ก็เราไปแล้วนะคะ เราจะไปถ่ายน้องมุกเนาะ แล้วทีนี้มีลูกค้าเข้าร้านน้ำนะคะ แล้วก็มีคนมาสั่งนะคะ น้ำยาขัดของสาวนุ่นดั้มซิ่งเนาะ ก็เลย กลับมาบ้านนะคะ มาเอาน้ำยาไปส่งนะคะ ไปส่งในหมู่บ้านนี่แหละค่ะ เพราะว่าเขาต้องใช้นะคะ เราก็เลยต้องกลับบ้านมา เราก็เลยไม่ได้ไปถ่ายน้องมุกนะคะ อีกอย่างนะคะ เด็กน้อยบ้านถนนชัยน่ะ เต็มเลยค่ะ เต็มอยู่กับสาวมุกนะคะ สาวมุกแบบเยอะมาก <laughs> ดูท่าแล้วน่าจะไปขอสติกเกอร์แล้วก็ขอถ่ายรูปนะคะ เพราะว่าเด็กบางส่วนก็ชื่นชอบในความขยันของน้องนะคะ ขยันแล้วก็แบบเป็นผู้หญิงที่ขับรถนะคะ มาแล้วค่ะของนะคะ ปิดบ้านด้วย นี่นะคะ เราจะเอาไปส่งนะคะ ในราคา 100 บาทนะคะ สองขวดนะคะ 100 บาท แล้วเราจะเอาไปส่งนะคะ ส่งให้สาวนุ่นดั้มซิ่ง วาย ไปกันค่ะ โบก็ไม่ได้ไปถ่ายน้องนะคะ เพราะว่าวันนี้ได้ยินว่ายังไม่ได้ขนนะคะ น่าจะขนได้พรุ่งนี้นะคะ ถ้ามีโอกาสเนาะ ถ้ามีโอกาสนะคะ พรุ่งนี้ โบว่าโบจะไปถ่ายน้องวิ่งดินอยู่นะคะ ถ้ามีเวลานะ เพราะว่าโบก็ขายน้ำนะคะ แล้วก็พรุ่งนี้ก็จะเตรียมทำโรงทานนะคะ ที่วัดบ้านทำนบนะคะ ตำบลกันตัวละมอน อำเภอปราสาท จังหวัดสุรินทร์นะคะ ก็จะไปซื้อของมาต้มน้ำ มาทำน้ำนะคะ ที่พี่ๆ FC นะคะ ได้โอนตังมาให้เนาะ อีกอย่างโบก็จะเอาเงินทุนตัวเองนะคะ ทำโรงทานในครั้งนี้นะคะ ก็ขออนุโมทนาบุญนะคะ กับพี่ๆ FC ที่ได้ส่งเงินมาสมทบทำโรงทานน้ำกับโบนะคะ โบก็ขอให้มีความสุขความเจริญนะคะ ร่างกายแข็งแรงนะคะ ให้มา 200 บาท ก็ขอให้คืนไป 2 ล้านบาทนะคะ ให้โอนมาให้แบบให้คูณคูณไปเลยค่ะ ให้มาเท่าไหร่ก็คูณไปเลย 10 เท่านะคะ ก็คลิปนี้นะคะ โบก็ไม่มีอะไรมากมายนะคะ ก็เดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ อย่าลืมนะคะ กดไลค์ กดแชร์ กดซับสไครบ์นะคะพี่น้อง อย่าลืมเด้อค่ะเด้อ กดไลค์ กดแชร์ กดซับสไครบ์ช่องสาวโบสายลุยนะคะ เพื่อเป็นกำลังใจให้สาวโบสายลุยเฮ็ดคลิปต่อไปนะคะพี่น้องค่ะ เดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้าจ้า สำบายดีค่ะ สวัสดีจ้า